วันนี้เราจะพามาแยกหน่อใบไผ่กันนะคะ วันนี้ตัวแรกเลยก็คือหลวงพ่อพูลค่ะ กอนี้มีหลายต้นเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะแกะดินออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปเขย่าในน้ำนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้รากช้ำนะคะ
กรอบมาก หน่อใหญ่นะ
หน่อใหญ่ๆเลย ตัวนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยนะคะ นี่เอาไปตั้งแม่ได้เลยเนาะ
โอ้หน่อใหญ่ใบดก
เนี่ยใหญ่เลย อันนี้ก็คือแบบไซส์แม่พันธุ์ไปเลย
แปดใบแล้ว ใบดกๆเลย ดูสิ ที่กระถางแปด
หลวงพ่อพูลนี่ก็เป็นบอนใบไผ่ที่ใบดกมากเลยนะคะ แล้วสีก็สวยมากๆเลย
ชมพู
สีชมพูหวานๆ
ป้ายเขียว
มีความป้ายเขียวเป็นริ้วๆด้วยนะคะ สวย ต้นนี้เราแยกหน่อครั้งที่2หรือ3
สาม
ครั้งที่3แล้ว แตกหน่อเก่งมาก
อันนี้ เป็นจอมอันนี้เป็นจอมนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูจอมเขา
นี่ หัวใหญ่เลยเนาะ
หัวใหญ่ ดู นานแล้วเป็นปีแล้ว
ต้นนี้อายุปีหนึ่งแล้วนะคะ ปีกว่า ปีกว่าไหม
2 ปีกว่า
ปีกว่า ได้2หน่อใหญ่ๆเลย
อันนี้จอมนี่ก็น่าจะเป็นหน่อ
ผ่าเลย หัวน่ะ เราผ่าเลย
จอมมันยุบลงไปแล้วมันหน่อขึ้นมา หัวเขาลอยยุบหมดละ
เนี่ย
ลอยยุบ
ถ้าเราไม่ผ่าสักทีหัวเขาก็จะยุบแบบนี้ค่ะ
นี่หัวยุบ
เนี่ย หัวยุบ
ได้สามหน่อ สามหน่อสวยๆ
ได้3หน่อสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะ ส่วนต้นแม่ก็คือยุบลงไปแล้ว เหลือแต่หัว
อันนี้จะเป็นลูกชุดสาม
แม่นี่ก็ให้ลูกชุดที่3แล้วนะคะ ต้นนี้เรายังไม่เคยผ่าเนาะ เราแยกหน่อแล้วเราก็ปลูกไว้คืน
ใช่แยกหน่อก็คือ รอบแรกได้13หน่อ
รอบแรกให้13หน่อ
รอบ
แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นหน่อเล็กๆป่ะ
ใช่ยังไม่ทิ้งจอม
ก็แนะนำนะคะว่าบอนสีถ้ามีหน่อเล็กๆที่ยังไม่มีรากออกมา หรือยังรากไม่เยอะ มีแค่รากเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แนะนำให้แยกหน่อนะคะ เพราะว่า
มันโตช้า
ทางเราได้ลองดูแล้วมันโตช้ามาก
มาก
ก็คือใช้เวลานานมาก
6 เดือน
เราต้องให้ ต้นแม่เขานะคะ เลี้ยงต้นหน่อให้แข็งแรงมากพอ ก็คือมีรากเยอะ มีรากสัก 4-5 รากขึ้นไปนะคะ ถึงจะเพียงพอต่อการ ที่จะแยกออกมา เป็นต้นเดียวได้ ตอนนั้นน่ะ เราก็ ทำการแยกแล้วรู้สึกว่ามันโตช้ามาก ใช้เวลา6เดือนกว่าจะเห็น ขึ้นมา 4-5 ใบ
ปี 8 เดือน8 เดือนไปดูเลย8 เดือน
อันนั้น8เดือนก็โตแล้วไง แต่ใช้เวลานานนะคะ
8
ใช้เวลานานมากกว่าควรที่จะเป็นนะ ก็คือแนะนำให้ต้นแม่เขาเลี้ยงลูกเขาจะดีกว่านะคะ
สวยสวย สามหน่องาม
3หน่อสวยๆเลยนะคะ สำหรับหลวงพ่อพูล
เอาตัวนี้ก็ได้
ไหน
เอานั้นมาวางก็ได้เอา
ไม่เป็นไร ไว้นี่แหละ
สามหน่อใหญ่ๆ
นี่ก็เป็นหลวงพ่อพูลที่เราแยกหน่อนะคะ เวลาจะทำอะไรเกี่ยวกับบอนสีนะคะ แนะนำให้ทำตอนเช้าๆหรือไม่ก็ ตอนที่มืดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตอนที่เราทำตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 นะคะ ก็
แด
แดดอ่อนๆ
ดอ่อนๆยังไม่ร้อน
ยังทำได้อยู่นะคะ ทำเสร็จก็ แช่น้ำนะคะ แช่น้ำให้ ดินในกระถางเปียกเนาะ แล้วเราก็เอาไปใส่ตู้ได้เลยนะ ส่วนหัว
หัวก็เอาไว้ผ่า
เราก็จะผ่า นี่ค่ะ เราเคยทำคลิปผ่าบอนสี ผ่าหัวบอนสีให้ดูแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นหัวของหลวงพ่อพูลนะ ก็คืออายุเยอะก็หัวใหญ่นะคะ ตัวนี้
เราดูเราใหญ่มากอะจนแตกอะ แตกเลยยุบไปด้วย
หัวใหญ่จนแตก แล้วก็มียุบด้วยนะคะ เพราะว่ามันนานมาก ตัวนี้ก็จะเป็น
เขาคาน
เขาพระอังคารนะคะ ตัวนี้ก็เป็นบอนใบไผ่ บอนด่างนะ บอนด่างป้ายนะคะ วันนี้เราก็จะมาแยกหน่อเหมือนเดิม
เขาพระอังคารจะยังไม่ค่อยมี
บอนสีตัวนี้นะคะ ยังไม่ค่อยมีจำนวนนะ ที่สวนก็ตัวนี้ก็จะเป็นแยกหน่อเป็นชุดแรกเลยนะคะ
แรก
ยังไม่เคยแยกเลยนะ แล้วก็ซื้อแม่พันธุ์มา
ยังไม่ได้ผ่า ซื้อมานานแล้ว
ซื้อมานานแล้วนะคะ ซื้อมา2กระถาง
5 เดือน 4-5 เดือน ก็หัวใหญ่
หัวใหญ่อยู่นะ เขาพระอังคารเป็นบอนใบไผ่นะคะ แล้วก็เป็นบอนพุ่มเตี้ย หัวค่อนข้างใหญ่อยู่นะ
หัวใหญ่
เขามีความป้ายชมพูนะคะ สวยๆเลย
มีของแปลกเลย มีหู
เอาน่าจะเป็น ตัวเขาเองเลยมั้ง อายุค่อนข้างเยอะบอนสีนะคะ ก็จะเริ่มมีหู แต่ก็เป็นบางสายพันธุ์นะ สำหรับเขาพระอังคารนี่ก็มีหูนะคะ มีหูใต้ใบ
เราจองนี่เราจะผ่าเลย
ก็ปาดเหมือนเดิมเลย
หัวใหญ่อยู่
สำหรับบอนสีไซส์ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ไว้ใน กระถาง 6 นิ้วก็พอนะคะ ไม่ต้องใหญ่ เพราะว่าบอนสีเขา ไม่ได้ใหญ่นะ ถ้าต้นเขาไม่ใหญ่เราก็ใส่แค่กระถาง 6 นิ้วก็พอนะคะ
ฐาน6กับฐาน5จะได้
ส่วนตัวหน่อเราก็จะใส่กระถาง 5 ไว้นะคะ
เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็แบ่ง
เราก็แบ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครสนใจเขาพระอังคารนะคะ แล้วก็มีต้นหน่อแบ่ง
อ๋อ
นี่สวยมากเลยครับ ฮับฮาบเลยนะคะ ใบนี้ สวยนะคะ สำหรับหน่อเขาพระอังคารเนาะ ต้นนี้ได้กี่หน่อ 2 หน่อ
ต้นนี้ได้สอง
แล้วมี2ต้นนะคะ
แยกไปต้องปลูกไปเลยเดี๋ยว มันจะ
เวลาเราแยกหน่อนะคะ เราก็ต้อง แยกปุ๊บเราก็ต้องปลูกเลยนะ ป้องกันไม่ให้เขาเหี่ยวนะ
ไม่ให้มันช้ำเยอะ ปลูกลึกๆนะครับ ไม้แยกหน่อมจะได้ดูดน้ำไวๆ
เวลาปลูกไม้ลงกระถางใหม่นะคะ แนะนำให้ปลูกลึกๆนะคะ ก็คือ ตรงโคนนะคะ ให้เลยครึ่งกระถางลงไปนะ ให้ลึกกว่าครึ่งกระถางนะคะ สักหน่อยนึง ก็จะ พอดี เพราะว่าเขาจะได้ดูดน้ำได้ง่ายนะคะ แยกหน่อกระถางที่สองมีกี่หน่อหน่อเดียว
หน่อเดียว
กระถางนี้ก็มีหน่อเดียวนะคะ สำหรับเขาพระอังคารนะคะ เราแยกหน่อได้ทั้งหมด3หน่อนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ
หัวใหญ่มาก
หรือว่าจะแอดไลน์เบอร์โทรแล้วก็คุยกันได้ค่ะ เบอร์โทรที่เราขึ้นให้หน้าจอนะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดอยากจะดูนะคะว่า บอนสีต้นนั้นต้นนี้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้
นี่นะแยกติดหัวไปเลย
แยกติดหัว แข็งแรงมากนะคะ นี่หัวใหญ่นะ หัวเท่า นิ้วก้อย
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยใหญ่
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยเธอใหญ่อะ
เนี่ยแยกติดหัวไปให้นะ เอาไปตั้งแม่ได้เลยไม่
ดูค่ะ
น่าจะประมาณ3 เดือน
ไม้แยกหน่อแนะนำเอาไปตั้งแม่นะคะ ดีมากๆเลย เพราะว่าเขาจะให้หน่อเร็วนะ มันมีหัวติดมาอยู่แล้วนะคะ
นี่ เนี่ยมีเขี้ยวอยู่
น่ะ มีเขี้ยว มีเขี้ยวงามๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็หัวดูหัวนะคะ
เอาไปไม่นาน
ก็คือไม้แยกหน่อก็คือจะ ให้ลูกเร็วนะคะ
ไปไม่นานรับประกันมีหน่อแน่
บอนสีนะคะ ถ้าเขามีความสมบูรณ์ทางด้าน รากแล้วก็หัวเขาก็จะให้ลูกเร็วนะ
โอ้โหโคตรใหญ่เลยแม่ครับ
บอนสีที่แยกหน่อนะคะ ก็จะ มีความที่แบบเขามีหัวมาแล้วนะ การที่เราเอาไปตั้งทำแม่พันธุ์นะคะ ก็จะ ดีมากกว่าบอนผ่าชิ้นนะคะ แต่ว่าบอนผ่าชิ้นก็มีข้อดีตรงที่ว่า ทรงเขาจะสวย ใบเยอะ เป็นทรงพุ่ม จะสวยกว่าไม้หน่อนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่เขาเอาสารอาหารไปเลี้ยงใบมากกว่าหัว ทำให้เขามีหัวเล็กมากกว่าไม้แยกหน่อนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ท่านใดลูกค้าท่านใดถ้าจะเลือกบอนสีเอาไปตั้ง เลี้ยงสวยๆก็แนะนำให้เป็นไม้ผ่านะคะ ไม้ผ่าก็จะมีลักษณะสีสันแล้วก็รูปทรงที่สวยมากกว่า แต่ถ้าเราต้องการเอาไปทำแม่พันธุ์นะคะ ก็ขอแนะนำให้เป็นไม้หน่อนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ลูกเร็วแล้วก็หัวใหญ่มากเร็วมากกว่าใช้เวลาไม่นานเท่ากับไม้ผ่านะคะ ส่วนความแข็งแรง ระหว่างไม้หน่อกับไม้ผ่านะคะ จริงๆแล้วนะ ทั้งไม้ทั้งสองตัวนะคะ มีความแข็งแรงเท่าๆกันนะคะ การเจริญเติบโตก็เท่ากัน แต่ว่าไม้หน่อ เขาจะมี เขาเรียกได้การเจริญเติบโตมาจากการที่ว่ามีแม่เลี้ยงมาก่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดไซส์ บอนสีที่ไซส์เท่าๆกันนะคะ แต่ว่าเป็นไม้หน่ออันนึงเป็นไม้หน่ออันนึงเป็นไม้ผ่า ถ้ามี ขนาดต้นที่เท่ากัน ก็คือเขาแข็งแรงเท่าๆกันนะคะ มีความแข็งแรงเท่ากัน แต่ว่าขนาดหัวก็คือจะสู้ไม้หน่อไม่ได้นะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาแบ่งปันความรู้กัน ยังไงก็ใครสนใจ อยากได้หน่อต้นไหน สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ หรือว่าสงสัยเรื่องการแยกหน่อการผ่าหัว ก็สามารถตามดูคลิปเราได้หรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะคะ เราไม่หวงค่ะ
ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ยินดีให้คำปรึกษานะคะ โทรมาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน
อืม
วันหลังเรามาทำคลิปให้ดูกันใหม่นะคะ กดติดตามช่องบ้านสวน ศศิภาบอนสีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ